ถุงเงินหิวเหรอคะมามาเอามาเอามาเอามาเดี๋ยวเอาให้กินมานี่มามามาถุงเงินหิวเหรอครับโอ้ยเอ็นดูน้องอือหือ ใครยัง พี่ถุงนั่งลงหิวเหรอครับ เอาพี่ถุงนั่งลงก่อนคอยก่อนคอยก่อนนะให้กินนะให้กินโอ้หิวมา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 อ่ะนั่งนั่งนั่งอีกนั่งก่อนนั่งคอยคอยคอย คอยครับคอยครับ หิวพี่ถุงหิว ขอมือครับขอมือก่อนมือมือเอาเก่งมากโอ้อ่ะอ่ะให้กินละให้กินละอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง หิวตลอดเวลา มันหิวตลอดเวลาเหรอครับ เอาละค่ะเอาละค่ะอ่ะนั่งลงก่อนนะ